นิทาน ช้างกับนกกระเรียน ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ช้างตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่และแข็งแรงกำลังเดินทางไปตามแม่น้ำ วันหนึ่งมันพบกับนกกระเรียนที่มีขนาดเล็กและบินได้ช้างมองนกกระเรียนและคิดในใจทำไมมันถึงเล็กขนาดนี้ มันคงทำอะไรไม่ได้มากมายหรอก ช้างพูดกับนกกระเรียนว่ามาดูสิ ฉันเดินได้เร็วและแข็งแรงมาก จะท้าคุณวิ่งแข่งกับฉันไหม นกกระเรียนยิ้มและตอบว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถชนะได้ด้วยขนาดหรือความเร็ว บางครั้งการใช้ความสามารถที่แตกต่างกันอาจทำให้เราเป็นผู้ชนะ ทั้งสองตกลงที่จะท้ากันในการแข่งขึ้นภูเขา ช้างเริ่มเดินอย่างรวดเร็ว แต่ก็กังวลว่าความเร็วของนกกระเรียนจะไม่สามารถแข่งขันกับเขาได้นกกระเรียนบินขึ้นไปอย่างช้าๆแต่ไม่หยุดเพราะรู้ว่ามันมีทักษะในการบินที่ช่วยประหยัดพลังงานได้ ขณะที่ช้างเดินขึ้นภูเขาด้วยความเหนื่อยล้า นกกระเรียนบินไปอย่างสม่ำเสมอโดยไม่หยุด ช้างรู้สึกว่ามันเหนื่อยล้าและต้องหยุดพัก แต่ในขณะที่นกกระเรียนบินไปถึงยอดเขาก่อน เมื่อช้างถึงยอดเขา มันเห็นนกกระเรียนรออยู่ที่หน้านาง นกกระเรียนพูดว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถชนะด้วยความเร็วหรือความแข็งแรง บางครั้งการใช้ความสามารถที่ตัวเองมีให้เต็มที่ คือกุญแจสู่ความสำเร็จ ช้างได้เรียนรู้ว่าการแข่งขันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับขนาดหรือความเร็ว แต่มันเกี่ยวกับการใช้ความสามารถที่แตกต่างกันอย่างชาญฉลาดช้างและนกกระเรียนยิ้มให้กัน เพราะทั้งสองรู้ดีว่าทั้งคู่มีค่าที่แตกต่างกัน Thank you จบการนำเสนอค่ะ
ไม่มีทางแย่ ช้างหัวเราะ